บอนสีโตเร็ว แตกหลอด หน่อดก ใบดก ใบสมบูรณ์ เป็นพุ่มเป็นกอ สวยงาม จะมีสารอาหารและแร่ธาตุที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน ให้ใช้ปุ๋ยสูตรแห้งเพียงแค่หนึ่งกำมือ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอที เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นจะนำสาระอันเป็นประโยชน์ในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ บอนสีทุกกระถางที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้ ส่วนใหญ่เป็นบอนสีที่เลี้ยงในตู้อบค่ะ ด้วยธรรมชาติของบอนสีชอบอากาศร้อนชื้นอยู่แล้ว ดังนั้นการเลี้ยงบอนสีในตู้อบเป็นสิ่งที่จะทำให้บอนสีแตกหน่อใบดกเป็นพุ่มเป็นกอสวยงาม แต่สิ่งหนึ่งในการเลี้ยงบอนสีในตู้นั่นก็คือการใส่ปุ๋ยบอนสีค่ะ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บอนสีหยุดการเจริญเติบโต ไม่แตกหน่อ รวมถึงอาจจะทำให้หัวบอนสีเน่าได้ เนื่องมาจากเกิดน้ำรองก้นกระถางบอนสีเน่า วันนี้ต้นก็มีเทคนิควิธีการใส่ปุ๋ยแบบง่ายๆ ที่จะทำให้บอนสีโตเร็ว แตกหลอด หน่อดก ใบดก ใบสมบูรณ์ เป็นพุ่มเป็นกอ สวยงามสำหรับบอนสีที่เลี้ยงในตู้อบ แล้วก็ไม่ทำให้น้ำรองที่ก้นกระถางเน่าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมเทคนิคการใส่ปุ๋ยบอนสีที่เลี้ยงในตู้อบ ใส่ปุ๋ยแล้วไม่เกิดปัญหาน้ำรองที่ก้นกระถางเน่าพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมสูตรปุ๋ยในวันนี้ หนึ่ง ใบก้ามปูหมักหนึ่งส่วน ผสมกับส่วนผสมที่สองนั่นก็คือกากกาแฟค่ะ ให้ใช้กาแฟปริมาณ ห้า ช้อนโต๊ะ ในกากกาแฟอุดมไปด้วยธาตุและสารอาหารสำหรับต้นไม้เยอะมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมกนีเซียม และธาตุแคลเซียมค่ะ มาถึงส่วนผสมที่สามนั่นก็คือผงชูรส ให้ใช้ผงชูรสปริมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ในผงชูรสจะมีกรดอะมิโน ช่วยให้บอนสีและต้นไม้มีความแข็งแรง ช่วยให้บอนสีมีระบบรากที่ดี เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ผงชูรสยังช่วยป้องกันโรคที่จะเกิดกับบอนสีและต้นไม้ทุกชนิด ส่วนผสมที่สี่ เปลือกไข่คั่วค่ะ ปริมาณที่ใช้เปลือกไข่คั่ว ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ ในเปลือกไข่คั่วจะอุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุที่เป็นกลุ่มอาหารหลักและกลุ่มอาหารรองอย่างเช่น มีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุแคลเซียม นอกจากนี้เปลือกไข่ยังช่วยไล่มดไล่แมลง ไล่หอยทาก เร่งให้บอนสีโตเร็ว ใบสวย ใบสมบูรณ์ ใบดก เสร็จแล้วให้คนส่วนผสมทั้งสี่อย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ทุกครั้งก่อนการใส่ปุ๋ยแนะนำให้ทำการพรวนดินก่อน การพรวนดินจะทำให้บอนสีมีระบบรากที่ดี เมื่อมีระบบรากที่ดี จะทำให้บอนสีและต้นไม้ทุกชนิดเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ นี่คือส่วนผสมของปุ๋ยที่ต้นแนะนำให้ใช้กับบอนสีที่เลี้ยงในตู้อบ ต้นขอเรียกว่าปุ๋ยสูตรแห้ง ทุกท่านจะเห็นว่าบอนสีฉัตรทินกรกระถางนี้จะมีใบแรกๆ หรือใบที่อยู่มาเป็นระยะเวลานานๆแล้ว มีขนาดเล็ก ให้ทำการเด็ดหรือตัดใบทิ้งได้เลยค่ะ เพื่อให้สารอาหารไปเลี้ยงใบอื่นๆได้อย่างเต็มที่ ให้ใช้ปุ๋ยสูตรแห้งเพียงแค่หนึ่งกำมือ โรยไปรอบๆกระถางปลูกบอนสีได้เลยค่ะ ส่วนผสมที่ได้ของปุ๋ยสูตรนี้จะมีสารอาหารและแร่ธาตุที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน ปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้มีคุณสมบัติเหมือนปุ๋ยสูตรน้ำหลายๆสูตรที่ต้นได้แชร์ไปทุกประการ หลังจากที่โรยปุ๋ยสูตรแห้งครบทุกกระถางแล้วให้ทำการรดน้ำค่ะ จากนั้นก็ให้ตั้งทิ้งไว้สักครู่เพื่อให้น้ำสะเด็ดก่อนที่จะนำกระถางปลูกบอนสีใส่ตู้อบเหมือนเดิม ทำแบบนี้รับรองเลยค่ะ น้ำรองก้นกระถางบอนสีของท่านไม่เน่าแน่นอน หลังจากที่นำกระถางปลูกบอนสีใส่ตู้เรียบร้อยแล้ว การทำงานของปุ๋ยสูตรแห้ง สูตรนี้จะค่อยๆไหลลงไปสู่รากบอนสีและต้นไม้ทุกชนิด ทำให้ท่านผู้ชมที่ใช้ปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้ ใช้ปุ๋ยได้เป็นระยะเวลานานมากกว่าปุ๋ยสูตรน้ำ ที่สำคัญไม่ทำให้น้ำรองก้นกระถางบอนสีเน่าตามที่ต้นได้กล่าวมาแล้วค่ะ ความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนเลยค่ะ ส่วนผสมปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้เป็นส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆ และถ้าหากท่านใดมีส่วนผสมไม่ครบดังตัวอย่างในคลิปนี้ก็ไม่เป็นอะไร สามารถที่จะใช้ส่วนผสมที่มีอยู่ในการทำปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้สำหรับบำรุงต้นไม้ก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะทุกส่วนผสมที่ต้นได้กล่าวไปมีสารอาหารและแร่ธาตุที่สำคัญต่อต้นไม้อยู่แล้วค่ะ สำหรับท่านใดที่มีบริเวณสวนขนาดใหญ่สามารถที่จะเพิ่มหรือลดอัตราส่วนในการทำปุ๋ยสูตรแห้งสูตรนี้ได้เลยค่ะ ความรู้และรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ต้นหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที Channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ